กองปราบเตือนภัยแก๊งเราชนะปลอม หลอกให้กดลิงก์และกรอกข้อมูลส่วนตัว หลังจากรัฐบาลประกาศเดินหน้าโครงการเราชนะและมสามสิบสามเรารักกันอย่างต่อเนื่อง โดยแจกเงินเข้าแอปเป๋าตังเพิ่มอีก สอง งวด งวดละ หนึ่งพัน บาท โดยสามารถใช้ได้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ล่าสุดเพจกองปราบโพสต์เตือนภัยกลุ่มมิจฉาชีพ แอบอ้างโครงการภาครัฐ ด้วยการหลอกให้กดลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนตัว เพื่อนำข้อมูลดังกล่าวไปดำเนินการในทางที่ผิด โดยระบุว่าเตือนภัยกลุ่มมิจฉาชีพ แอบอ้างโครงการภาครัฐ ด้วยการหลอกให้กดลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนตัว เนื่องจากมีข้อความ เอส เอ็ม เอส หลากหลายรูปแบบจากกลุ่มมิจฉาชีพ โดยแอบอ้างโครงการจากภาครัฐ หลอกให้กดลิงก์เข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัว ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของท่าน อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว และไม่กดลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ได้รับโดยเด็ดขาด ด้วยความปรารถนาดีจากกองบังคับการปราบปราม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด